สวัสดีครับผมสวัสดี FC ครับผม เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผม วันนี้ มาตามตัวเลขแนวทางปู่นาคพี่น้องเนาะ หมองเพิ่นสิเฮ็ดสิสร้าง เนาะจะมาตามตัวเลขแนวทางด้วย เนาะบรรยากาศครับผมเนาะ หมองสิเฮ็ดสิสร้าง อยู่ข้างแม่น้ำเปล่า เนาะพี่น้องเนาะ สุดลูกหูลูกตา หมองสิสร้างพระใหญ่พี่น้อง เนาะพอดีกัน ปู่นาคอยู่พอดี รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีปู่นาคครับผมเนาะ
ครับ
ให้โอกาสมานั่งภาวนาอยู่พี่
ครับ
นอนอยู่พี่ภาวนาอยู่พี่
อย่างว่ามือนั่นติดธุระ
ติดธุระครับ
บ่
เออ
ผม
เลยบ่ได้มา
บ่
อืม
เข้าไปหาอยู่ ในพุละ
เอออยู่ใน
ร้านทำบ่
นั่นถ้ำ
ร้านถ้ำบ่อยู่เมื่อ
ผมมาอยู่พี่มั้ง
อืมครับ
ที่มีอยู่สองหม่องนี่คือบ่ไปใส่ก็คือที่ไม่จำพระศีลภาวนาอยู่พี่
เออ
ครับผม
เพราะว่า อยู่นี่มันอยู่บ้านมันก็จังซั่นล่ะปล่อยบุญไหว้เขาไป จากลูกจากเต้าเขาดูแลเขาไปเฮ็ดไว้เขาแล้ว
อืมครับ
ครับ
ให้เขาดูแลไปเฮาก็มาจำศีลภาวนาสร้างวัดสร้างว่าไปบำเพ็ญเพียรไป
อื
เอาแค่เมื่อนั้นมันมีอยู่ส่ำนั้นน่ะ
ม
เออเพราะว่าตั้งจิตอธิษฐานไว้แล้วว่าติ
ตั้งจิตอธิษฐานไว้แล้วว่าสิสร้างซอยเพิ่น
เออ
เพิ่นก็จะมอบบุญใหญ่ให้เฮ็ดทั้งประตูโค้ง
โอ้
รับซอยเบิดบาดเดียวก็เฮ็ดจังได๋ล่ะปู่นาคมีแต่ตัวกับหัวใจ
เออครับผมอืม
อาศัย FC แฟนช่อง
อืม
อาศัยเทพภูมิเทวดาทั้งหลายภูมิวัดภูมิว่าพ่อได้ซอยอันเพิ่นอยากสร้างอีหลีเพิ่นก็ต้องซอยพ่อปู่นาค
เออ ครับ
ครับผม
อยากสร้างอีหลีก็ต้องซอยพ่อปู่นาคเท่านั้นล่ะเด้อ
อืม
อันนี้มาเอาเลขใหญ่เนาะ
ครับผม
มาเอาเลขใหญ่งวดวันที่
มาตาม
เออ
16 เนาะแนวทางวันที่16ของพ่อปู่นาค
แนวทาง ครับผม
พ่อปู่นาคปล่อยไปแล้ว
โอ
โอ้
้
เมื่อนั้นมาลงโซเมื่อนั้นก่อนสิลงทรงนั่นน่ะ
อืม
มีปูเพิ่นมาหลอนเข่าก่อน
โอ้โหโท
ไม่
ว่าจนบ่หูซึกโตเลย
โอ้
โอ
ปูเพิ่นมาหลอนเข่าก่อนมาเกิดมาทำบัดเย็นอยู่เนาะ
้ ครับ
อืม
ลูกศิษย์เขาก็ถามมาแล้วมันก็เป้าเอาย่างแง่ย่างจัง จอกผู้ซ้อมมันตะประทาดกลางน้ำพุ่นน่ะ
อืม โอ้โท
เมื่อหน้ามาน่ะเพิ่นบอกเลยแล้วก็จะลงไปกราบคารวะเพิ่นอยู่พระธาตุกลางน้ำดอนแก้วดอนโพดอนหยังเขาอยู่พุ่นอยู่กลางน้ำพุ่นน่ะ
โอ้ ครับอืม
เพิ่นบอกเพิ่นเน้นล่างตัวเดียวว่าเน้นล่าง75
โอ้
โอ้
เน้นล่าง 75เมื่อนั้นพระกุมารน้อยมาบอกอีกกุมารอยู่นี่ล่ะ
อืม โอ้
ให้คอหอยคอแขนน้ำเนเด้อเอาเลข84ใส่น้ำเนว่าจันวันนั่นน่ะ
โอ้โถ กุมารน้อยก็อยากดังคือกัน
กุมารน้อยก็อยากดัง
อืม
ว่าท่านี่เลขลงทรงมื้อนั้นเนาะพอไปบ่ได้มาเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับ
เลขลงทรงมื้อนั้น อีพอเพิ่นให้762นะ
โอ้
อืม
เพิ่นให้762เพิ่นย้ำไผสิว่าตัวเก่าก็สร้างนะลูกว่าซั่นว่านะ
อื
โอ้
ม
762ว่าซั่นว่านะ
อืม
อันนั้นเบิดทั้งมวลของปู่นาคก็มีส่ำนั้นน่ะ
อืม
แม่นหยังมาเพิ่นว่า
อืม
ฮะ
นะ
เพิ่นว่าหยังมาเจ็ดมาหรือหกมาหรือสองโอ้เจ็ดมา
7 มา 7มาก่อน
เอาสังเกตได้อพี่น้องเด้อตัวใดมาออกแน่
โอ้ ครับ อืม เออ ตัวไหน
อ่า
7 มาแล้ว7มาแล้วเพิ่นว่า
มาก่อน
โอ
ซั่นเนี่ย
้
โอ
เออ้
ครับ
เพิ่นว่าเจ็ดมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
จับใส่เอาอยู่
พี่น้องจับ
เออ
ในหัน
เสียเอา
เออ
ระวังนี่ละ
อืม
762
เอา
762
ครับ
เอามาก่อนน่ะอีพ่อน่ะขันละมาลักษณะแบบนั้นน่ะพ่อไหว
อืมเออโอ้ครับ
เรียกที่เพิ่นบอกว่า7หาเลขล่างน่ะมันบ่พลาดเลยดิ
เออ โอ้
โอ้ 7 75
คือทุกเที่ยวเลย เออ
อืม
มันบ่พลาดเลยดิว่าต่อไปเรียกที่เพิ่นให้มาก่อนน่ะ
อืม เออ
ก็เรียกว่าเอา เป็นบุญบารมีให้ได้สร้างได้บอก FC บอกท่านี้บ่ได้บอกหน้ากระดาษ A4 ดอก
ครับ <laughs> อืมเอา
เออ อืม
สามตัวหางเดียว
3ตัวหางเดียว
สองตัวก็หางเดียว
อ่า
3ตัวกับมีทำนั่นล่ะมี 57กับ
แต่ว่ามีกุมารทองหอยไทยมานำ
48 ว่ามีกุมารทองหอยไทยที่จริงจะปล่อยสำนั่นดิ
อืม
ครับ
แต่ว่ากุมารทองมาขอหอยท้ายหอยแขนน้ำแน่
ครับ
อ
อีพอว่าสันืว่าเอาเลข 84น้ำแน่ว่าสันว่า
มเออ โอ้
อื
อืม
มาบอกกันนะ
ม
อืม
แต่มันก็อัศจรรย์ใจเยอะเด้อันบอกกุมารเล่นอยู่นี่ยังบ่แล้วยังไปเล่นเข่าหลานอยู่ผู้อยู่ร้านถ้ำพุ่นน่ะ
โอ้โห
โอ
มัก้น้อยๆน่ะมักน้อยมันบ่จักหยังนี่
อืม
อืม
เล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมาน่ะเปิ้นควักยามันเขาบอกแล้วว่าสันว่านั่น
อืม
เออ
เขาบอกตัวไหนล่ะลูกเขาบอก48ว่าสันว่านะ
อื
เออ
ม
วันนี้เล่นไปแล้วเขาบอกจริงๆนะย่าเขาบอก48ล่างพนวา
โอ้
ว้าย
อืม
อืม
ทางนี้พอบอก84มึงพุ่มไปบอกพระคุณ48มึงเอาจะได้บอกกุมารหน่อย
อ่า อ
เออื
ทั้งนั้นก็เฮ้จนรถว่าเลขตัวเดียวกันนะ
ม
เออ
เพราะว่า
ครับผม
ก็เลยว่าเอาหามันเปลี่ยนไปได้ยังก็เปลี่ยนไปได้เบิ้ลลาก็เลยว่าจังซี่
อื
แม่นครับ
ม
ให้พี่น้องมาพิจารณาเอาเด้อ
อืม
สิ่งที่พ่อปู่นาคได้มาล้วนแล้วตั้งแต่เทพพรหมเทวดา
อืม
กุมารหนอกกุมารน้อยมาให้ทั้งนั้นพ่อปู่นาคปากบ่เป็น
เออ
คันเพิ่นบ่ให้ปู่นาคก็เว้าบ่ได้
ครับ
นะหามันสิไปถือเลขผู้ใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยพ่อปู่นาคบ่ได้สามารถเนรมิตได้
เออ
จ้า
เวลาเพิ่นลงทรง
ครับผม
แล้วแต่เพิ่น
อืม
อื
เพราะฉะนั้นไปพิจารณาเอา
ม
ครับ
อืม
มันก็มีโอกาสตัวเลขมันก็คือกันหมดทุกตัวเนาะ
ตัวเรียกมันก็คือกันเบิด
เออ มันอาจจะไปตรงกับไผกับบ่รู้นำละตรงนั้นนะ
บ่รู้คือกันเด้อพี่น้องเพราะ
ก็ไม่รู้แหละ
อยู่คนละหม่องละบ่อนไหม
ว่าเพียง
อืม
แต่สำหรับของพ่อปู่นาคแล้วไม่เคยเอาเลขใครมาปล่อยของตัวเอง
ครับ ครับผม
อยู่มานี่พี่น้องพ้องไปผมจะเบิดพ่อปู่นาคไม่เคยเอาเลขใครมาปล่อย
อืม
ครับ
อื
นะยกเว้นแต่มีแต่คนจะเอาเลขของพ่อปู่นาคไปปล่อย
ม
อืม
อ่า
เอาคือว่าเมื่อนั้นไปกรุงเทพสิปู่
ไปกรุงเทพ
โอ้ ได้รถคันใหม่มาตีให้ยังไง
ลูกศิษย์ลูกหาซื้อรถถวายเงินเขาก็บ่พอดอก
โอ
โอ
เจ้าของ
้
้
ก็ได้ตืมใส่เอา
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาน่ะซื้อรถเบนซ์ให้
อืมอืม
โอ้
ตั้งใจสิไปเอาคันหนึ่ง
ครับผม
ไปแล้วไปย่านขี่มันบ่ฮอดบ้าน <laughs>
<laughs> ว้ายสิว่าสัตว์เดี๋ยวนี้ปู
เออ เออ
รถเบนซ์รุ่นเก่าเนาะ
โอ
แต่ว่ามันส่งคันสีที่พอไหว
้ อ่า
เออ
ตัดสินใจโหกูบ่เอาดอกซัวซั่นล่ะกูยามขี่บ่ฮอดบ้านก็เลยไปเห็นอีกคันหนึงก็เลยได้ตืมเงินใส่เอา
โอ
โอ้
ก็เลย้ได้มาจอดอยู่หั่นละนั่นละ
อื
อืมครับผม
จอดอยู่หั่นละพอได้ขี่ไปขี่มา
ม
เออ
ทะเบียนยังล่ะปู
ทะเบียนมัน470
โอ้
ทะเบียน470
เอ้า
ว้าย
เบิ้งเมื่อกี้คือ074
เอาโทษ
เฮ้ย
470
470บ่
โอ้
โอ้470เนาะแสดงโอ้
เอาทะเบียนรถใหม่เลยพี่น้องเด้อ 470ครับผม
เออ 470โอ
เออ
อ่า
้
จูบเจ้าว่าล่ะเออ
เออ เอาจูบเจ้าท่านแล้ว
โอ้ เอาทะเบียนรถใหม่เนาะพี่น้อง
เออ เออ
ทะเบียน
เนาะของปู่นาค
ครับผม
รถไหมผู้ใดสิมากกับไปจัดไปเอา
เออ เออ
อ่า
เพราะว่าปู่นาคได้มาจังสั้น
ครับผม
เออ
ที่จริงนะลงไปตั้งใจที่ไปเอาทะเบียนอีกรถคันหนึ่งพอได้มาอีกคันหนึ่ง
โอ้
เอาเพิ่นอยากมาอยู่นำเนาะ
บัดได้มาอีกคนละขั้น โอ้โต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 สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าเพิ่นอยากมาอยู่
พากันกินข้าวอยู่เลยเนาะช่วงนี้เนาะลืม
อ่า
เออ
เที่ยงลืมเทืองไปื
อ ม
เออ
อ่า
ลืมเที่ยงลืมเทิงไป
เอา
ครับผม
กับประมาณนี้เนาะ
อันนี้
ครับ
คือแนวเลขใหญ่เด้อเด้อเอา
อืม เอา
ให้พี่น้องป้องไปเบิ่งเอาอันนี้คือเลขใหญ่
อืมอืม อ่า
งวด
ของพ่อปู่นาคเด้อ
ครับผมงวดประจำวันที่16
16 สิงหาคม 2568มื้ออื่นนี่ละ
อ่
ครับผม
เรียกไงเด้อพี่น้องเด้อ
า
ฟ้าสีห้องเสียงกล่องสีแรงงัวบ่
เออ
อ่า
แคปเอาเด้อจดเอาแคปเอาเด้อ
พี่น้องแอดมินเขียน
ยืนยันแล้วเด้อ
ครับผม
เจ็ดมา
เออ
เอาเจ็ดนำหน้าเลย
เขียนนำน่ะ
เออ
อ่า
เขียนมาเขียนมาแล้วเขียนมาแล้วอีพ่อว่า
อ่าเวลาเจ็ดมาเพราะว่ามาสู้กับ
เพราะว่าจังได๋มาจังนั้นนี่เนาะ
ครับผมมา
เออ
เพราะว่ามาเพิ่น
ตลอด
ได้เอาเนี่ย
วางสิทุกงวดทุกงวดทุกงวดเลยพี่น้อง
สังเกตได้ว่าตัวใดมาเนี่ยมาแท้
น่าแท้ๆเพียงแต่แค่ว่าจะเป็น7อะไร
อ่า อ่า
ครับผม
อาจจะเป็น76หรือ
เอ
อ่า
อ
75
เออ
อาจจะเป็น76หรือ75พี่น้องก็ไปพิจารณาพิจารณาซ่อมมือเอา
มีสิทธิ์ ครับผม
อื
บ่เคยได้เอา
พี่น้อง
ม อ่า
มื้อนี้ก็ดีใจเด้ออีพ่อ
เออ
อืม
ไหวกับอีพ่อมหาเฮงมาเล่นน้ำ
ครับผม
ครับผม
นี่ก็อยู่น้ำลูกน้ำเต้านี่แหละ3-4ช่องอยู่น้ำกันนี่แหละ
อืม
โดยเฉพาะช่องแง่เก้แง่พุ่นเห็นว่าช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคนไหนเจ๊ตู้
อ่า เจ็บตัวมากพอดี
ครับผม
อ่า
เจ๊ตู้มาพอดี
เอาขี่รถซาอะไรก็แซงค่ะตัว
ช่องทั้งหมดก็
อย่าพากัน
เอา
ขอบคุณ
ขี่ซาอะไรไม่
มันจอด
ช่วยหัวเมงเด้
ขี่รถไหม
จอดกินก๋วยเตี๋ยวที่พ่อไหวเห็นรถพ่อไหวเรียนกายน่ะ
อ บ่าวไส้พรพารวยสุพารวยสาวอ้อพามวน
เออ ครับผมนะ
ถอยหลังตำเทียนเด้อ
อืม
ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม
อันนี้ปล่อยเลขใหญ่ก่อนเด้อนี่เด้อ
ครับผม
อ่ะเลขไงเลยพ่อพอดีลูกตั้งเลขไง
อันนี้เลขใหญ่
ไว้ครับ FC ครับ
เลยเด้อ
อืม
นี่เลขใหญ่
อ่ะสวัสดีพ่อมหาเฮงค่ะ
อืมครับผมสวัสดีครับ
พ่อสวัยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
โค้งสุดท้ายก็ว่าได้
อืม
อ่า
ค่ะเอา
เพราะว่าคือสิบ่มีผู้ใดไม่เพราะว่าเมื่อแลงพยายามสิบ่นอน
เออ
ค่ะ
อ่า
คันนอนก็สิแม่นนอนขอนสิแจ้ง
เออ
ครับผม
ตื่นขึ้นมาก็แม่นลูกมาปลุกแล้วเมื่อคืนนี่ย่างอยู่ว่าซั่น
อ
โอ้
ื
ลูกมาปลุกเอา
ม อ่า
หน้าจอเอาไว้ครับ
เอา
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
FC ครับผม
อืม
อันนี้เลขกุมารคอหอยคอแขน
ครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้เลขเพิ่นมาแบบด่วนๆมาประทับทรงบอกเกตหาล่างตัว
ค่ะ
โอ้
เดียว
อืม
อืม
ส่วนนี้คือเลขผู้พ่อปู่นาคประทับทรงเอา 7 มาแล้ว 7 มาแล้ว 762
ครับผม
พี่น้องป้องไป ไปหาหยิบเดินลอตเตอรี่เอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ สิหาทันอยู่ดอก คันผู้อยู่ข้างมัน แล้วผู้อยู่ทางนอกมันหาบ่ได้แล้ว
ครับ
มันหาบ่ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ
วันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อ เอา ขอบบุญขอบคุณอีพ่อ
ครับ
แม่ต้องไปทั้งหลายสิได้ปล่อยลาวพัฒนาต่อนี่บัด